สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของผู้ที่เป็นคนมีคู่แล้ว มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงตามลัคนานะคะ ไม่ใช่ตามราศี ไม่ใช่วันเกิดเดือนเกิดนะ ถ้าดูราศีตุลเนี่ย เกดทำคลิปเอาไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้ ไปคือไปดูได้เลยนะคะ มี มีไว้อยู่แล้ว ส่วนคลิปนี้ให้ดูจากลัคนา ซึ่งลัคนาเนี่ยมันจำเป็นจะต้องดูเวลาตกฟากด้วยถึงจะหาลัคนาได้ คือคุณต้องผูกดวง แต่วิธีการผูกดวงนะคะ มันไม่ได้ยากเลยค่ะ ขอให้คุณมีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วนนะ ทั้งวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอน และจังหวัดเกิด คุณก็สามารถที่จะหาลัคนาด้วยตัวของคุณเองได้ สนใจนะคะ อยากจะลองหาลัคนาดูเกตทำตัวอย่างวิธีการหาเอาไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปนี้ ลองกดเข้าไปดูตามลิงก์แล้วก็ลองทำตามกันดูนะคะ ก่อนจะดูคลิปนี้ให้ไปเช็คดวงกันก่อน คือถ้าเกิดว่าคุณเกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน แต่ว่าคุณไม่ได้เกิดในช่วงเช้า ไม่ได้เกิดในช่วงประมาณ หกโมงถึง เจ็ดโมงเช้าประมาณเนี้ยนะคะ คุณไม่น่าจะเป็นชาวลัคนาตุลนะ แต่ต้องเป็นคนที่เกิดช่วงระยะเวลา สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา พฤศจิกา แล้วก็ช่วงประมาณ หกโมงกว่าๆ หกโมงเช้ากว่าๆ ถึงจะเป็นลัคนาตุล ดังนั้นถ้าเกิดคุณเกิดเวลาอื่นนะคะ ไปผูกดวงดูก่อน ถ้าเมื่อคุณทราบแล้วทั้งลัคนาและราศีคุณสามารถดูได้ทั้งสองคลิป เพราะว่าหลายคนมีทักมาถามว่าแล้วอันไหนจะแม่นกว่ากัน คือหมอดูนะคะ ตอบไม่ได้หรอกว่าอันไหนจะแม่นกว่ากัน คนที่จะตอบได้ก็คือตัวเจ้าตัวของคุณเอง คุณจะต้องดูแล้วคุณก็จะต้องทราบของคุณเองว่าอันไหนมันแม่นนะคะ ยังไงก็ลองให้ดูทั้งสองคลิปแล้วก็ลองเทียบกัน อันไหนแม่นกว่าตรงกว่าก็ยึดอันนั้นเป็นหลักค่ะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ คลิปนี้นะเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ส่วนท่านที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว หรืออยากจะเรียนทำนายไพ่ยิปซี เกตรับดูรับสอนแบบมีค่าครูนะคะ สนใจสามารถตรวจเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดได้โดยการคลิกไปที่ใต้ลิงก์นี้ เอ้ย ใต้คลิปนี้ มีลิงก์เกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมดนี้อยู่ เมื่ออ่านครบถ้วนแล้วสนใจอยากจะนัดคิวดูดวงหรือเรียนทำนายไพ่กัน ก็ทักไลน์มานัดคิวได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี เกตแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คำทำนายกันเลยนะคะ มองว่าเดือนนี้ไพ่สวยๆขึ้นเยอะเลย ตรงนี้เนี่ยถึงได้เน้นว่าคุณจะต้องไปหาลัคนามาก่อน เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เกิด ถ้าคุณไปดูในราศีตุลจะเห็นว่า คำทำนายจะต่างกันมากเลย มันคนละอย่างเลยอ่ะ อันนั้นคือดู ดูเสียนะคะ แต่เนี้ยไพ่ดี ดังนั้นคุณไปดูให้แน่ว่าคุณเป็นคนลัคนาหรือเป็นราศีตุลกันแน่นะคะ ไพ่เดือนนี้มองว่าความรักสดใสนะคะ ตัวคุณก็มีความสุขทางด้านความรัก มีความ เอื้ออาทรกันเนี่ยด้วยไพ่ราชาถือถ้วยแบบนี้มีความเอื้ออาทรกันเมตเมตอกเมตตากันนะคะเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ภาพไพ่ตัวคุณก็มองไปไกลๆรู้สึกว่ายังอยากที่จะมีเขาอยู่ด้วยไพ่ราชาถือเหรียญตรงนี้เป็นไพ่ของคนที่ยังอยากที่จะมีความรักนี้ต่อไปมองไปยาวๆช่วงนี้อาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้โรแมนติกอะไรมากพอไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่ของคนที่มีภาระพันธะมีความรับผิดชอบสูงนะคะด้วยไพ่พระราชาและไพ่จักรพรรดิแบบนี้ตัวตนของคุณอาจจะมองว่าเออมันมีเรื่องราวภาระในชีวิตที่จะต้องให้ทำให้รับผิดชอบแล้วก็เอ่ออาจจะต้องมุ่งเรื่องอื่นมากกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แต่ความรักความสัมพันธ์ก็ดูไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็ดูว่ายังสามารถที่จะดำเนินไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะคนที่มีลูกด้วยกันแล้วหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันมีมีเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันนะคะคือมีธุรกิจมีหนี้มีสินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันก็ดูว่าจะไปมุ่งเน้นตรงนั้นค่อนข้างจะมากความรักมุ้งมิ้งอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็ดูเป็นความรักที่ดีนะคะเอ่อมีความ อาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆเริ่มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆร่วมกันด้วยด้วยไพ่ The Magician เข้ามาถ้าเคยมีปัญหาอะไรกันนะคะก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์อาจจะดูหนักๆเหนื่อยๆตอนนี้ก็ดูสามารถที่จะเคลียร์กันได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วก็มีเรื่องราวของการเฉลิมฉลองมีเรื่องราวของการ ไปงานปาร์ตี้หรือว่างานสังสรรค์นะคะให้ได้สนุกสนานเป็นช่วงเดือนดีๆของคุณนะคะถ้าคุณไม่ได้ไปเจอกับเรื่องราวของรักซ้อนคือถ้าตัวคุณนะไม่ได้คบใครซ้อนนะคะเผอิญว่ามันมีไพ่ Devil มากับไพ่สามถ้วยแบบนี้ในช่วงนี้นะคะถ้าคุณคบใครซ้อนๆอยู่มองว่ามีโอกาสที่ ที่คุณก็จะคบมันไปได้อันนี้ไม่ได้แนะนำไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าอ่านตามหน้าไพ่ว่าถ้ามันซ้อนอยู่คุณก็จะสามารถประคับประคองไปได้ทั้งคู่อะทุกคนที่ซ้อนและตัวคนรักของคุณก็อาจจะไม่ได้รู้หรือรู้แล้วก็อยู่เป็นคือรู้แล้วก็ทั้งแกล้งทำเป็นไม่รู้ก็ได้ตัวเมนของคุณเนี่ยพอเขาได้ไพ่เดอะซันเขาก็ดูมีความสุขกับชีวิตของเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่กับคุณในระดับที่ดีเลยนะคะอาจจะมีถ้าเป็นเรื่องราวของรักซ้อนนะจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยคุณก็ผิดหวังในตัวเองเหมือนกันคือก็ไม่ได้อยากจะทำอย่างนี้หรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือมันมีอะไรบางอย่างในตัวตัวเมนของคุณเนี่ยในตัวภรรยาหรือสามีของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยที่คุณยังไม่พอใจเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมันก็เลยต้องไปหา อีกคนหนึ่งมาเพื่อเติมเต็มคุณตรงจุดนี้แต่พอมันมาเติมเต็มตรงนี้นะคะเอ่อช่วงนี้บอกว่ามันไปได้ไหมมันก็ไปได้นะคะแต่ว่าไม่ได้การันตีนะคะว่ามันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งรักเราสองสามคนแบบนี้ไปได้อีกนานเท่าไหร่นะบางครั้งคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนทุกอย่างมัน มันพร้อมพร้อมพรั่งหมดเลย คือคุณก็มีครอบครัวที่ดี มีการงานการเงินที่ดีนะคะ แต่บางครั้งก็ยังรู้สึกอ้างว้าง ดังนั้นความรู้สึกตรงนี้มีโอกาสที่จะทำให้เกิดเรื่องราวของมีใครบางคนเข้ามา เพราะช่วงนี้คุณก็ดูมีเสน่ห์ด้วย มีใครบางคนเข้ามาแล้วทำให้คุณหวั่นไหวไปได้บ้างด้วยความอ้างว้างตรงจุดนี้นะคะ ก็แต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะ จริงๆมองว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว ในเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ดีของคุณในเรื่องราวของความรักดูไม่ได้มีปัญหาอะไร ยกเว้นบางส่วนส่วนน้อยนะคะ ที่คุณมีเรื่องราวของรักซ้อน รักซ้อนก็ถือว่าไปได้ แต่ว่ามันจะมีความ มันนะ คนเราที่มันมีรักซ้อนอ่ะ มันจะสบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีมันก็ไม่ใช่เนอะ มันก็ยังมีความ ยังมีความ มีจุดเล็กๆในใจที่ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ เรากำลังทำอะไรอยู่ เราทำ เราทำดีแล้ว เราทำถูกแล้วหรอ อะไรเงี้ย ก็นิดนึงตรงจุดนี้นะคะ ที่เหลือนอกนั้นมองว่า เอ่อ เดือนนี้เป็นเดือนชิลๆสบายๆค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าชาวลัคนาตุลที่มีคนรักเป็นชาวธาตุต่างๆนั้น เขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่ที่จะมาอ่านรวมกับไพ่ The Sun ตรงนี้ อันนี้คือไพ่ความรู้สึกของเขาในจากหน้าไพ่หลัก ซึ่งเป็นไพ่ใบเดียวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะกัน แล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เริ่มต้นกันที่ธาตุดินกันก่อน ก็คือชาวลัคนาราศี พฤษภกันมังกร โอเค เขาตัวตนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่แปดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านะคะ เขาก็ จริงๆเขาก็มีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองของเขานะ แล้วเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำ เขาก็มองว่า เอ่อ ในเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆเขาอยากที่จะเป็นศูนย์กลางของความสัมพันธ์ อยากให้คุณหมุนรอบตัวเขา อยากให้ทุกอย่างดำเนินไปเป็น อยากให้สภาวะครอบครัวหรือว่า การดำเนินชีวิตครอบครัวหรือการดำเนินความสัมพันธ์ทางด้านความรักเนี่ยมันดำเนินไปในแบบที่เขาต้องการ ก็ดูมีความดื้อดึงหน่อย ดูมีความเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะ แต่ก็ดูมองว่าเดือนนี้คุณก็คุณก็สามารถยอมยอมเขาได้อะค่ะนะ เพราะบทสรุปความสัมพันธ์ยังมีเรื่องราวดีๆ ยังมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสที่จะอาจจะได้เดินทางร่วมกัน มีโอกาสที่จะได้ เอ่อมีทริปดีๆ สร้างบรรยากาศดีๆในการท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะ แล้วก็เจอกับไพ่ใบนี้ด้วย มองว่าอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะ มีเพศสัมพันธ์ดีๆ แล้วก็มีโอกาสตั้งครรภ์ตั้งท้องได้ด้วยนะ มีไพ่ของโอกาสที่จะตั้งครรภ์ตั้งท้องขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใครอยากมีลูกเดือนนี้ก็สำหรับคู่นี้ดูมีโอกาสค่ะ ต่อมาเป็นชาวธาตุน้ำกันบ้าง กรกฎพิจิกมีน ความรู้สึกของเขาได้ไพ่เก้าเหรียญค่ะ บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่ แปดเหรียญ เก้าเหรียญนะ จริงๆแล้วมองดูภายนอกเนี่ย มันดูดีนะ มันดูไม่ มันดูเหมือนดีมากเลย คุณกับเขาเป็นคู่ที่ ที่ใครๆเห็นข้างนอกก็ไม่ได้เห็นว่ามีปัญหาอะไร บางเผลอๆจะเป็นคู่รักที่คนอื่นๆอิจฉาด้วยซ้ำ แต่ภายในลึกๆจริงๆเขาแอบอ้างว้างนะ เขาแอบมีความรู้สึกว่าคุณก็ยังเติมเต็มให้กับเขาไม่ได้ แต่เขาก็มีความสุขกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณทดแทนให้ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ เพราะมองดูแล้วช่วงนี้การเงินของคุณก็ดีนะ คุณบริหารเงินได้ดี สามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ได้นะคะ เป็นพ่อบุญทุ่มเลยในช่วงนี้ ดังนั้นเขาอาจจะโอเคความรักอาจจะไม่ได้จากคุณมากมายอะไรนะ แต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยคุณก็ทุ่มไม่อั้นนะคะ คุณอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาให้เขา ไม่ได้มีเวลาให้เขา หรือว่าไม่รู้ล่ะคุณจะไป เอ่อ มีอีกคนหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็รู้สึกได้นะคะว่ามัน มันรู้สึกได้ถึงความอ้างว้าง แต่ว่าในบางส่วนที่คุณทำให้เขา เขาก็พอใจละ บทสรุปความสัมพันธ์ยังถือว่าก็ยังมีกันและกันอยู่นะคะ เคยดำเนินอะไรกันมาก็ดำเนินกันต่อไป ยังรักษาสถานะความเป็นครอบครัว หรือความเป็นแฟน เป็นคนรักกันได้อย่างเหนียวแน่นค่ะ เขาก็ยังอยู่ไม่ไปไหน คุณก็ยังอยู่ไม่ไปไหนนะ ด้วยไพ่แบบนี้ ต่อมาเป็นชาวธาตุลมค่ะ ลัคนาราศีมิถุนตุลกุม ซึ่งก็คือธาตุเดียวกับคุณนี่เอง ความรู้สึกของเขาได้ไพ่ราชาถือถ้วย และบทสรุปความสัมพันธ์ ได้ไพ่สามถ้วย อันนี้นะคะ เขาก็มีความรักให้กับคุณดี อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะ ไพ่หลักก็ขึ้นราชาถือถ้วยแบบนี้ มีความรัก มีความเอื้ออาทรให้กับคุณ มีความเมตตาเห็นอกเห็นใจคุณนะคะ บทสรุปความสัมพันธ์ก็ขึ้นมาซ้ำแบบนี้ สามถ้วย ดังนั้นดีค่ะ มีความรื่นเริง สังสรรค์เฮฮา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ออกงานปาร์ตี้ร่วมกันบ่อยๆนะคะ หรือว่าได้ทำกิจกรรมอะไรที่เป็นกิจกรรมร่าเริงสนุกสนาน มีโอกาสจะทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆร่วมกัน แล้วก็ดูเป็นความสุขดีค่ะ สุดท้ายมาเป็นคู่ของชาวธาตุไฟกันบ้าง เมษสิงห์ธนู ความรู้สึกของเขาได้ไพ่ The World นะคะ The World กับ The Sun นะ เป็นความรู้สึกของเขามองว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นคู่เขานั่นแหละ เป็นเนื้อคู่กันมานะคะ บางทีการเป็นเนื้อคู่นี้บางครั้งมันก็อยู่ด้วย ก็เข้าใจอะค่ะ เขาก็ดูว่าเขาเข้าใจว่ามันก็จะมีบางครั้งก็สุข บางครั้งก็ทุกข์ แต่ว่าเรื่องราวของการประคับประคองคู่มันก็ต้อง ต้องพยายามแล้วก็ต้องดำเนินต่อไป บทสรุปความสัมพันธ์ก็ได้ไพ่ หนึ่งไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ดีค่ะ ยังมีแรงปรารถนาที่จะขับเคลื่อนความรักความสัมพันธ์กันต่อไป ยังไม่ได้ตายด้าน ยังไม่ได้แห้งแล้งนะคะ ยัง ยังมีไฟอยู่ในการที่อยากจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดี อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน ได้เริ่มต้นทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่มีความสุขสนุกสนานด้วยกันทั้งคู่นะคะ ด้วย เอ่อ ร่วมกัน ตรงนี้ก็ถือเป็นความสัมพันธ์ดีๆค่ะ ก็จบแล้วนะคะ เรื่องของชาวลัคนาตุลไม่ได้มีอะไรพูดเยอะ เพราะไพ่มันดีมันก็ไม่รู้จะต้องพูดอะไรเยอะ ยกเว้นก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวตุลมีความสุขมากๆนะคะ ท่านที่ รักเดียวใจเดียวไม่ได้มีปัญหารักซ้อนรักซ้อนอะไรนะคะ ก็คงจะมีความสุขใจอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างนิดๆน้อยๆที่ทำให้เออไม่ได้ดั่งใจบ้างก็ปล่อยผ่านมันไปนะคะ คงจะได้เป๊ะอะไรทุกอย่างเป๊ะหมดเป็นไปไม่ได้นะ ส่วนเอ่อท่านที่ถ้าเกิดช่วงนี้มีเรื่องราวของรักซ้อนเข้ามาพัวพันในชีวิตของคุณนะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นตัวคุณนี่แหละที่จะมีรักซ้อนซะเอง คุณก็ต้องระมัดระวัง เดือนนี้มันบอกว่าดีไม่ได้แปลว่ามันจะดีตลอดไปนะคะ แต่มันก็จะมีส่วนน้อยมากๆอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ ที่คุณผจญอยู่กับรักซ้อนที่ว่าตัวเขาตัวคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะแอบมีใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งคุณก็อาจจะดูระแคะระคาย แต่ว่ายังไม่ยังจับไม่ได้คาหนังคาเขา แล้วก็ช่วงเนี้ยเขาก็ยังดีกับคุณอ่ะ คุณก็เลยปล่อยผ่านมันไปก่อนอ่ะนะคะอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ สุดท้ายเอ่อสำหรับคำทำนายนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ